การพัฒนาความฉลาดในทุกๆวันแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างมหาศาลการฝึกฝนตัวเอง ให้คิดอย่างมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ และคอยพัฒนาแนวคิดใหม่ๆ ทุกวันจะทำให้สมองงอของเราทำงานอย่างเต็มที่และช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราทุกๆการฝึกฝนในแต่ละวันคือการสร้างพื้นฐานให้สมองสามารถทำงานได้ดีขึ้นมีความคล่องตัวและมีความสามารถในการรับมือกับความท้าทาย ในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ความฉลาดไม่ได้หมายถึงการมีความรู้มากมาย หรือการคิดได้อย่างรวดเร็วแต่หมายถึงการรู้จักใช้พลังสมองที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นการฝึกฝนให้ฉลาดขึ้นในทุกๆวันจะช่วยให้เรามีความเข้าใจลึกซึ้งในสิ่งต่างๆรอบตัวเมื่อเราฝึกให้สมองเป็นผู้ฟังที่ดีเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเราจะสามารถเห็นปัญหาหรือโอกาสที่คนอื่นอาจมองข้ามไปได้การคิดอย่างมีสติ และมีการพิจารณาอย่างลึกซึ้งจะทำให้เรามีวิธีการแก้ปัญหาที่ไม่ซ้ำซากและสร้างสรรค์ การพัฒนาความฉลาดไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ที่ยาวนาน หรือการฝึกฝน ที่หนักหน่วงทุกวันแต่สามารถเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนวิธีการคิดและมุมมองในชีวิตประจำวันความสามารถในการคิดอย่างรอบคอบการตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวและการเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆจะช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้นการฝึกสมองให้เป็นผู้ตื่นรู้ในทุกๆวันจะช่วยให้เรามองโลกในมุมมองใหม่ๆและเปิดโอกาสให้เราสามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่สำคัญในการพัฒนาความฉลาดคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆเมื่อเรามีทักษะในการคิดและตัดสินใจได้ดีเราจะสามารถนำทักษะเหล่านั้นไปใช้ในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตเช่นการตัดสินใจในเรื่องการงานความสัมพันธ์หรือการจัดการกับความเครียดและความวิตกกังวลและการฝึกฝนให้สมองมีความยืดหยุ่นและสามารถรับมือกับความท้าทายได้จะช่วยให้เรามีความสามารถในการปลดล็อกพลังสมองที่มีอยู่ในตัวเองได้มากขึ้น การปลดล็อกพลังสมองไม่จำเป็นต้องมีการฝึกฝนที่ซับซ้อน หรือใช้วิธีการที่ยากเกินไปแต่เป็นการปรับทัศนคติ และการใช้ชีวิต ในแต่ละวันอย่างมีสติ และระมัดระวังทุกๆการคิดในทิศทางที่บวกการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์และการตั้งเป้าหมายที่มีความหมายจะช่วยพัฒนาสมองให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเราฝึกให้ตัวเองคิดและทำอย่างมีสติในทุกๆวันพลังสมองของเราจะได้รับการปลดล็อกอย่างเต็มที่และความฉลาดจะเติบโตขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต สิ่งที่ช่วยให้เราฉลาดขึ้นในทุกวันคือการตั้งใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การอ่านหนังสือการฟังความเห็นจากผู้อื่น หรือแม้แต่การทบทวนความคิดของตัวเองการให้เวลาแก่สมองในการคิดและฝึกฝนเรื่องราวใหม่ๆ จะช่วยให้เราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่จำเป็นต้องให้สมองได้รับความเครียดหรือความกดดันเกินไปการเรียนรู้และพัฒนาตนเองเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุดการคิดบวกและมองโลกในแง่ดีจะช่วยให้สมองของเราผลิตสารเคมีที่ดีต่อสุขภาพเช่นโดพามีนและเซโรโทนินที่จะทำให้สมองมีความกระตือรือร้นและพร้อมสำหรับการเรียนรู้สิ่ง งอใหม่ๆ การคิดทุกวันและการฝึกให้ตัวเองฉลาดขึ้นไม่ได้หมายถึงการพยายามทำให้ตัวเองเก่งกว่าคนอื่น แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆด้านทุกวันคือโอกาสในการเติบโตและพัฒนาความฉลาดในตัวเราเองไม่ว่าเราจะเผชิญกับอุปสรรคหรือความท้าทายใดๆก็ตามความสามารถในการคิด และตัดสินใจจากประสบการณ์ที่สะสมจะทำให้เรามีความมั่นใจและความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น ในที่สุดการฉลาดวันละนิดไม่เพียงแต่เป็นการพัฒนาความคิดแต่ ยังเป็นการสร้างนิสัยที่ดีในชีวิตประจำวันการฝึกฝนสมองให้มีความยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวได้ดีขึ้นจะช่วยให้เราก้าวผ่านทุกความท้าทายได้อย่างมั่นใจและประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำพลังสมองที่ปลดล็อกจะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในทุกๆด้านของชีวิตและสามารถทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและมีความสุขได้อย่างแท้จริง เมื่อเราฝึกฝนการคิดอย่างมีสติในทุกๆวันความฉลาด จะไม่เพียงแต่เกิดจากความรู้ที่สะสมแต่ยังมาจากความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันการพัฒนาความฉลาดไม่ใช่เรื่องที่จะสำเร็จในวันเดียวแต่มันเป็นการสะสมของการทำสิ่งเล็กๆทุกวันที่จะค่อยๆสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในอนาคตการพัฒนาตัวเองในลักษณะนี้เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดและการตัดสินใจที่ยากลำบากในชีวิตจริง การฝึกฝนความฉลาดทุกวันยังหมายถึงการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และยอมรับความแตกต่าง โดยเฉพาะเมื่อเราได้เรียนรู้จากผู้อื่น หรือสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยการเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆและการมองสิ่งต่างๆจากมุมมองที่หลากหลายจะช่วยให้สมองขององค์เราพัฒนาความยืดหยุ่นในการคิดและแก้ปัญหามากยิ่งขึ้นความสามารถในการปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและการพัฒนาความฉลาดในทุกวันจะช่วยให้เราเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ดียิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นจากการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การทำสิ่งเล็กๆที่ช่วยพัฒนาตัวเองเช่นการอ่านการฝึกสมาธิการตั้งคำถามกับสิ่งที่เรารู้หรือแม้แต่การแสดงความคิดเห็นที่เปิดกว้างกับผู้อื่นสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองในทุกๆวันซึ่งการทำสิ่งเหล่านี้จะสะสม และสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต การฝึกสมองให้มีความกระตือรือร้นและไม่หยุดนิ่งยังหมายถึงการให้เวลาตัวเองเพื่อพักผ่อนและฟื้นฟู ความคิดที่สดใสและมีประสิทธิภาพมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราสามารถจัดการกับความเครียด และความวิตกกังวลได้ดีการจัดการอารมณ์ และความคิดของตัวเองจะช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆวันการทำให้สมองและจิตใจได้พักผ่อนในระหว่างวันจะช่วยให้เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังและความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะพัฒนาความฉลาดในทุกๆวันสิ่งนี้ จะไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเติบโตในด้านความคิดแต่ยังส่งผลดีต่อทุกๆด้านของชีวิต ทั้งด้านการงานความสัมพันธ์และการดูแลสุขภาพการฝึกฝนสมองให้ฉลาดขึ้นวันละนิดจะทำให้เรามีความมั่นใจในการตัดสินใจมีความยืดหยุ่นในการรับมือกับอุปสรรคและสามารถมองหาวิธีแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ สุดท้ายการฝึกฝนตัวเองให้ฉลาดขึ้นนอทุกวันไม่ได้หมายความว่า เราต้องมีความสมบูรณ์แบบหรือทำทุกสิ่งได้ดีเสมอไปแต่มันหมายถึงการเรียนรู้ที่จะทำให้ทุกวันมีคุณค่าและพัฒนาอย่างต่อเนื่องแม้เพียงการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอในระยะยาวจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตพลังของสมองที่ปลดล็อกนี้จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุลและเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่พร้อมรอเราอยู่ทุกวัน การทำให้ความฉลาดเป็นนิสัยในชีวิตประจำวันไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการแก้ปัญหาเท่านั้นแต่ยังช่วยให้เราพัฒนาทักษะในการตัดสินใจอย่างมีสติและรอบคอบความสามารถในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดนั้นเป็นผลจากการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอการตั้งคำถามกับสิ่งที่เราทำหรือแม้แต่การทบทวนการกระทำในแต่ละวันช่วยให้เรามองเห็นจุดที่สามารถปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นได้ตลอดเวลาเมื่อเราทำเช่นนี้ทุกวันสมองของเราจะเริ่มสร้างการเชื่อมโยงที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้เรามีความคิดที่สดใหม่และสามารถแก้ปัญหาหรือรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น การฝึกความฉลาดทุกวันยังช่วยในการพัฒนาความรู้สึก ที่เป็นมิตรต่อการเปลี่ยนแปลงเพราะชีวิต ในทุกวันนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลาการพัฒนาความยืดหยุ่น ทางความคิดเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและการเรียนรู้ที่จะปรับตัวและมองหาวิธีใหม่ๆในการรับมือกับมันจะทำให้เราไม่รู้สึกถูกจำกัด หรือหยุดอยู่ที่เดิมการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะเรียนรู้ในทุกๆวันจะช่วยให้เราก้าวหน้าทั้งในด้านการงานและชีวิตสัก วนตัว การใช้เวลาเพื่อฝึกฝนการคิดอย่างฉลาดทุกวันยังมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ของเราการที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ และความเครียดได้ดีจะช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นการรู้จักพักผ่อนเมื่อจำเป็นและให้เวลากับการทำกิจกรรมที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจเช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือแม้แต่การใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักก็เป็นวิธีที่ดีในการปลดล็อกพลังสมองและเพิ่มความฉลาด ในชีวิตได้อย่างไม่รู้ตัวสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแค่ทำให้เรามีความคิดที่ชัดเจน แต่ยังช่วยให้เราเป็นคนที่มีความสุขและมีพลังในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตได้มากขึ้น ความสามารถในการคิดอย่างฉลาดทุกวันยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาความเข้าใจในตัวเอง และการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนความเข้าใจในตัวเองเป็นการรู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองการเรียนรู้ที่จะพัฒนาในสิ่งที่เราถนัดและปรับปรุงในสิ่งที่เราต้องการจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความสำเร็จในชีวิต เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนและทำตามแผนอย่างมีสติความฉลาดในการตัดสินใจและการวางแผนจะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและมีทิศทางที่ชัดเจน การฉลาดขึ้นทุกวันไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้ความพยายามที่มากเกินไปหรือการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงแต่มันคือการทำสิ่งเล็กๆที่มีความหมายทุกวันการตั้งใจทำสิ่งต่างๆด้วยใจที่ตั้งมั่นในการพัฒนาตัวเองจะทำให้เราเติบโตขึ้นในทุกๆด้านนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างนิสัยที่ดีในตัวเรา โดยที่เราจะมีพลังในการรับมือกับความท้าทายและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้ในที่สุด การพัฒนาความฉลาดทุกวันยังเกี่ยวข้องกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีคุณค่าเมื่อเราฉลาดในการเลือกที่จะใช้เวลากับคนที่มีพลังบวกการมีการสนทนาที่สร้างสรรค์ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ดีจะช่วยเสริมสร้างพลังบวกในชีวิตและทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องความสัมพันธ์ที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความสุขในชีวิตแต่ยังเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากประสบการณ์ของผู้อื่นซึ่งทำให้สมองของเราเติบโตและพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ เมื่อเราฝึกฝนการคิดและการตัดสินใจอย่างมีสติในทุกวันเราจะสามารถเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในชีวิตประจำวันทั้งในด้านการงานความสัมพันธ์และความสำเร็จส่วนตัวการฝึกฝนเหล่านี้จะช่วยให้เรามีมุมมองที่ลึกซึ้งและสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในที่สุดจะช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราการใช้ชีวิต ในแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราเป็นคนที่ฉลาดขึ้นแต่ยังทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่พร้อมจะมาถึง เมื่อเราฝึกฝนการพัฒนาความฉลาดในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเริ่มชัดเจนขึ้นในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือการรับมือกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างมีสติและไม่หลงไปกับความรู้สึกในช่วงเวลานั้นๆการพัฒนาความฉลาดนี้จะช่วยยอให้เรามองทุกสถานการณ์อย่างเป็นระบบสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้จากหลายมุมมองและมองหาวิธีการที่ดีที่สุด ในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ การพัฒนาตัวเองในลักษณะนี้ยังช่วยให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เพราะการมีทักษะในการแก้ปัญหาจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในความสามารถของตัวเอง ในแง่ของการทำงานความฉลาดที่เราฝึกฝน ในทุกๆวันจะช่วยให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถคิดนอกกรอบได้เมื่อเราฝึกฝนการคิดในทิศทางใหม่ๆ จะช่วยให้เราไม่ติดอยู่กับวิธีการเดิมๆที่อาจทำให้เกิดความตันการคิดสร้างสรรค์ และการมีวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายจะทำให้เราโดดเด่นในสายงานของเรา เพราะเราสามารถมองหาวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับงานหรือความท้าทายต่างๆที่อาจเกิดขึ้น การพัฒนาความฉลาดในแต่ละวันยังช่วยเสริมสร้างทักษะในการจัดการกับความเครียดและอารมณ์ในชีวิตประจำวันการฝึกฝนสมองให้เรียนรู้ที่จะจัดการกับความวิตกกังวลและความเครียดจะทำให้เราไม่หลงไปกับอารมณ์ชั่วขณะและสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติแม้ในช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดการเรียนรู้วิธีจัดการกับความเครียดเช่นการทำสมาธิหรือการฝึกหายใจลึกๆจะช่วยให้สมองของเราสงบและสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ความฉลาดที่เราฝึกฝนทุกวันยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะในการติดต่อสื่อสาร การเข้าใจผู้อื่น และการฟังอย่างตั้งใจช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างการฟังและการพูดอย่างมีสติไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีคุณภาพการสื่อสารที่ดีทำให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และเมื่อเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้นเราก็สามารถทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น และมีความสุขในชีวิตที่เกิดจากการมีความสัมพันธ์ที่ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาความฉลาดทุกวันคือการเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์การที่เราทำสิ่งดีๆทุกวันแม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อย จะสะสม และสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในระยะยาวเมื่อเรามุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และพัฒนาในทุกๆด้านการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่แค่การพัฒนาในด้านความคิดหรือการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการพัฒนาในด้านการเป็นมนุษย์ที่มีความสุขและมีชีวิตที่มีคุณภาพ การฝึกความฉลาดทุกวันจะช่วยให้เรามีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและก้าวไปข้างหน้าอย่างมีทิศทางเมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตและกำหนดเส้นทางที่ชัดเจนในการเดินไปสู่เป้าหมายนั้นความพยายามที่เราทำทุกวันจะพาเราไปถึงจุดหมายที่ต้องการการคิดและการตัดสินใจที่มีสติในทุกๆวันจะช่วยให้เราไปถึงจุดที่เราต้องการอย่างมั่นคงและมั่นใจ ยิ่งเราเริ่มฝึกฝนและพัฒนาความฉลาดทุกวันมากเท่าไหร่ความสามารถในการรับมือกับอุปสรรคและความท้าทายในชีวิตจะยิ่งสูงขึ้น การพัฒนาตนเองในทุกๆด้านทำให้เราไม่หยุดนิ่งและเติบโตในทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราการตั้งเป้าหมายและความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองในทุกวันเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราสามารถปลดล็อกศักยภาพพอที่แท้จริงของตัวเองได้ สุดท้ายแล้วการฝึกฝนความฉลาดวันละนิด ไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มพูนความรู้หรือทักษะใหม่ๆ แต่ยังเป็นการสร้างแนวทางชีวิตที่มีความสมดุลทั้งในด้านการทำงานความสัมพันธ์ การจัดการอารมณ์ และการดูแลสุขภาพ การพัฒนาความฉลาด ในทุกๆวันจะทำให้เราเป็นคนที่พร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ด้วยสติความมั่นใจ และความสามารถที่ไม่มีขีดจำกัด เมื่อเราพัฒนาและฝึกฝนความฉลาดในทุกๆวันสิ่งที่ตามมาคือความสามารถในการวิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัวอย่างมีวิจารณญาณโดยไม่จำเป็นต้องตอบสนองด้วยความรู้สึกหรืออารมณ์ในทันทีเมื่อเราเรียนรู้ที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยเหตุผลและข้อเท็จจริงเราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติและหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์หรือความว้าวุ่นใจนี่คือหนึ่งในพลังสำคัญที่มาจากการพัฒนาความฉลาดทุกวัน เพราะมันทำให้เราเป็นผู้ที่สามารถมองภาพรวม และมองให้ลึกในทุกๆเรื่อง การฝึกคิดอย่างมีสติทุกวันยังช่วยให้เราเข้าใจและรับมือกับปัญหาที่ซับซ้อนได้ดีขึ้นการวิเคราะห์ข้อมูลและการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันจะทำให้เรามีทักษะในการแยกแยะปัญหาและหาวิธีที่เหมาะสมในการแก้ไขไม่ว่าในด้านการทำงานหรือการใช้ชีวิตส่วนตัวการฝึกคิดเชิงวิพากษ์จะช่วยให้เราไม่หลงไปกับการคิดแบบผิวเผินแต่สามารถตัดสินใจอย่างรอบคอบและมีเหตุผลการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ยังทำให้เราเข้าใจถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจในแต่ละครั้งและช่วยหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่อาจนำไปสู่ผลเสีย สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเราฝึกฝนการคิดอย่างมีสติและสร้างความฉลาด ในทุกๆวันเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านของชีวิตอย่างชัดเจนคนรอบข้างจะสังเกตเห็นว่า เราเป็นคนที่มีวิธีการจัดการกับปัญหาที่ดีขึ้นมีการวางแผนที่มีประสิทธิภาพและสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีทักษะทั้งในที่ทำงานและในชีวิตส่วนตัวความสามารถในการคิดและตัดสินใจที่ดีจะทำให้เราได้รับความเชื่อมั่นจากผู้อื่นซึ่งส่งผลให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นและสามารถสร้างความร่วมมือกับผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น การฝึกฝนความฉลาดทุกวันยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง เพราะการที่เราเรียนรู้ที่จะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆอย่างมีสติ จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในความสามารถของตัวเองเราจะไม่กลัวการเผชิญกับความท้าทาย หรืออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตเพราะเราเชื่อมั่นว่าทุกปัญหาสามารถแก้ไขได้หากเรามีการวางแผนที่ดีและทำงานอย่างมุ่งมั่นและเมื่อเรามีความมั่นใจในการตัดสินใจและการแก้ปัญหาเราจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ด้วยความมั่นคง การพัฒนาความฉลาดในทุกๆวันยังหมายถึงการพัฒนาความสามารถ ในการรับมือกับความล้มเหลว เมื่อเราฝึกฝนตัวเอง ให้รับมือกับอุปสรรคได้อย่างมีสติเราจะไม่ยึดติดกับความล้มเหลวแต่จะมองมันเป็นบทเรียนที่จะช่วยให้เราก้าวหน้าไปข้างหน้าความผิดพลาดในแต่ละวันจะกลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองจากความผิดพลาดนี้จะทำให้เรามีความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นและไม่กลัวที่จะพยายามใหม่ ในทุกๆครั้งที่เราล้มเหลว ความฉลาดที่พัฒนาในแต่ละวันไม่เพียงแค่มีผลต่อการตัดสินใจ ในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อความสามารถในการบริหารเวลาและทรัพยากรในชีวิตได้ดีขึ้น เราจะเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญ และใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้เรามีเวลาในการพัฒนาตัวเองทำสิ่งที่สำคัญ และหลีกเลี่ยงการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้การพัฒนาความฉลาด ยังทำให้เรามีการคิดวางแผนล่วงหน้า และมีการเตรียมตัวที่ดีสำหรับอนาคต การเติบโตของเราในด้านความฉลาดจะไม่หยุดแค่ในเรื่องของการคิดและการตัดสินใจเท่านั้น แต่มันจะนำไปสู่การพัฒนาความเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้น ในทุกๆด้านเราจะเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีจริยธรรม และเป็นผู้นำที่ดีในทุกๆสถานการณ์การพัฒนาความฉลาดทุกวันยังช่วยให้เรามีความรู้สึกมั่นคงในตัวเอง และมีความสุขที่เกิดจากการพัฒนาความสามารถในการจัดการกับชีวิตอย่างมีคุณภาพ สุดท้ายแล้วความฉลาดที่เราฝึกฝนในแต่ละวันจะทำให้เราเป็นคนที่มีมุมมองที่กว้างไกล และพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยสติและปัญญาการคิดและการทำสิ่งต่างๆ อย่างมีสติ ในทุกๆวันจะช่วยให้เราเติบโตเป็นคนที่มีความสุขมีความสำเร็จและเต็มไปด้วยพลังในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน สรุปการพัฒนาความฉลาดในทุกๆวันคือการฝึกฝนทักษะต่างๆ ที่ช่วยให้เราเป็นคนที่คิดอย่างมีสติมีการตัดสินใจที่ดีขึ้น และสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพการฝึกฝนนี้ทำให้เรามีความสามารถในการวิเคราะห์ปัญหาได้ดีขึ้น ตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเอง และสามารถรับมือกับความล้มเหลว และอุปสรรคได้อย่างมีสติความฉลาดที่เราพัฒนาทุกวันส่งผลต่อการทำงานความสัมพันธ์ การจัดการเวลาและการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยรวมแล้วการฝึกความฉลาดในทุกๆวันจะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณภาพเต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาในทุกด้านของชีวิต